นานแล้วค่ะ ทักทายนะคะ สวัสดีนะคะ คุณพี่จินตนา <laughs> ถ่ายวิดีโอโชว์หน่อยนะคะ อยู่นี่นะคะเพื่อนๆสองสามอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ออกข้างนอกนะคะ แต่เมารถพี่น้องเอ้ย รถก็ไม่มีปกติก็ไม่มีอยู่แล้ว <laughs> พอพอมาเกิดโควิดยิ่งไม่มีไปใหญ่เลย <laughs> มีความสุขกับการกินมากนะคะ พี่น้องปกติรถบางนี้มีตลอดเนี่ย ร้านนั้นก็เปิดไหม ก็เปิดอยู่ อ๋อ โอเค ไปทางบ้านจุ๋มทางนี้เหรอ
ไม่ไปเย็นเลยก็ต้องรัดเป็นนี่ไง
เออ อ๋ออย่าเลยนี่ไปทางไปทางมดเนาะ
อืม
โอเคโอเค อยู่นี่นะคะ ประเทศนอร์เวย์ได้พี่น้อง ติดลบกี่องศาก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่ได้ดูนะคะ
แปดองศาจ้า
โอ้แปดองศา
ไม่ติดลบหรอก
ตี โอ้ตึกนี้เขาทำใหม่แล้วเนี่ย
อืม
ทำใหม่เรื่อยๆนะคะ อ๋ออันนี้บ้านโม ในบ้านใครอ๋อ เขาขาย แต่ที่มันมันเหมาะที่มันใกล้ อืม นี่แหละไม่รู้ว่า บ้านสีก็ไปทางนี้แหละ
อืม
บ้านคนไทยตรงนี้ก็เยอะอยู่นะเกตอืม
อ้าวเหรอ
อืม บ้านนุช บ้าน บ้านนุชทางนี้แหละเห็นว่า แล้วว่าบ้าน ลุน แล้วก็ บ้าน น้องรัตนา โอเคนะคะพี่น้องไอ้เบื้องสนามพี่น้อง วันหลังเรามาเจอกันที่นี่ไหมเกตเรามาวิ่งไหม
อืม
อืมพี่จะวิ่งออกมาจากบ้านมาวิ่งได้นะวิ่งวิ่งสักสามรอบอะเกตเราอะ
สามรอบเลยวิ่งครึ่งชั่วโมงเลยไม่รู้กี่รอบ
เออ นั่นแหละก็คือวิ่งวิ่งแหละรู้แต่ว่ามัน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 ได้เอาสามรอบก็เหนื่อยอยู่นะเกต <laughs> มันกว้างอย่างนั้นเนี่ยมันยาวอย่างนี้แค่ว่าพูดคำว่าสามรอบมันเหมือนเหมือนเหมือนนิดเดียวใช่ไหมแต่พอเราวิ่งจริงมันก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> อย่าโลภอย่าโลภ
วิ่งมาหัวเข่าเจ็บอีกเจ็บเข่า
เอออย่าโลภอย่าโลภเพราะว่ารู้แต่ว่าเอาสามรอบไปก่อนเหมือนจะเหนื่อยอยู่นะ เนี่ย บ้านไอ้ขวัญ พอดีนะมันน่าเจอไอ้ขวัญตรงนั้น
นู่น
นี่อืม
นู่นบ้านตรง
วันนั้นเรากับข้าวมาให้เขาเจอกันที่ร้านไง
อืม
อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆโอเคนะคะบ๊ายบายพี่กินอยู่ตรงนี้นะคะพี่กินแต่พี่กินอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs>